หลีกไป พระยามารก็เข้ามากราบทูลข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอให้พระองค์ทรงเข้าสู่ดับขันธปรินิพพานเถิดพระเจ้าค่ะ พุทธเจ้าก็เลยตรัสว่าดูก่อนมารผู้มีบาป ตราบใดที่พุทธบริษัทของเราภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ยังไม่มีคุณสมบัตินั้นครบสามประการนี้เราตถาคตจะยังไม่ปรินิพพาน หนึ่ง ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ยังไม่สามารถ นำเอาหลักธรรมคำสั่งสอนของเราไปประพฤติไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองนั้น เราจะยังไม่ปรินิพพาน ประการที่สอง พุทธบริษัทของเราภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ยังไม่สามารถนำเอาหลักธรรมคำสั่งสอนของเราตถาคตไปสั่งสอนทุกคนอื่น ให้รู้ ให้บรรลุได้ เราจะยังไม่ปรินิพพาน พุทธบริษัทของเราภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ยังไม่สามารถที่จะ ตอบปัญหา โต้ตอบปัญหาเวลามีผู้คนสอนทำผิดแล้วตอบปัญหาแก้ไขปัญหาให้บุคคลเหล่านั้นกระจ่างให้บุคคลเหล่านั้นจากที่เป็นคนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิให้เป็นคนเป็นสัมมาทิฏฐิได้เราตถาคตจะยังไม่ปรินิพพาน พญามารบอกฟังพระพุทธเจ้าตรัสเช่นนั้น พญามารก็เลยทูลบอกพระพุทธเจ้าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบัดนี้พุทธบริษัทของพระองค์ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา เป็นผู้เข้าใจเป็นผู้สามารถที่จะนำหลักคำสอนของพระองค์ไปประพฤติไปปฏิบัติให้เกิดแก่ประโยชน์แก่ตนเองนั้นได้แล้วพระเจ้าข้าและพุทธบริษัทของพระองค์ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาสามารถที่จะนำหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ไปสอนคนอื่นให้รู้ตามได้ และสามารถที่จะโต้ตอบแก้ไขปัญหาเวลามีผู้คนนั้นนำธรรมะของพระองค์ไปกล่าวไปบอกสอนในผิดในสิ่งที่ผิดสามารถที่จะแก้ไขให้ถูกต้องแล้ว พระเจ้าข้าขอพระองค์ทรงเข้าสู่ดับขันธปรินิพพานเถิดพระเจ้าข้าบอกแก่พุทธเจ้าเช่นนั้นพุทธเจ้าก็เลยบอกดูก่อนมารผู้มีบาปเธออย่าวิตกกังวลไปเลยต่อแต่นี้ไป3 เดือนเราตถาคตจะปรินิพพานนั่นคือการปลงอายุสังขาร ขณะที่พระองค์ทรงตรัสจบปุ๊บปรากฏว่ากลองทิพย์ดังสั่นสะเทือนเรือนลั่นอยู่ฟ้า ว่าเรียกว่า เสียงดัง สนั่นหวั่นไหวแผ่นดินได้สั่นสะเทือนสั่นสะท้านหวั่นไหวอยู่ณสถานที่บริเวณนี้จนอานนท์นั้นเกิดความฉงนเกิดความสงสัยเข้ามากราบทูลพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระพุทธเจริญเมื่อตะกี้นี้ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเสียงอันน่าสะพรึงกลัวและแผ่นดินได้สั่นสะเทือนได้หวั่นไหว มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือพระเจ้าค่ะอานนท์ สาเหตุแห่งแผ่นดินไหวนั้นมีอยู่8ประการ 1. เกิดเพราะลมกำเริบ 2. ผู้มีฤทธิ์บันดาล 3. พระโพธิสัตว์มาจุติในครรภ์พระมารดา 4. พระพุทธเจ้านั้นประสูติจากพระครรภ์พระมารดา 5. พระพุทธเจ้านั้นตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ 6. พระพุทธเจ้านั้นตรัสรู้ ทรงแสดงธรรมและประการที่7นั้น พระพุทธเจ้านั้นปลงอายุสังขารประการที่8พระพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพาน1ใน8ข้อนั้นเมื่อกี้นี้เราได้รับคำอาราธนาจากพญามารว่า ปลงอายุสังขารแล้ว นั่นคือ1ใน8ข้อนั้นโอ้โหพระอานนท์นั้นเศร้าใจเสียใจมากอยู่ข้าแต่พระผู้เจริญขอให้พระองค์นั้นมีชีวิตอยู่เถิดพระเจ้าข้าขอร้องคือบอกอ้อนวอนต่อพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าก็บอกว่าอานนท์เราตถาคตบอกเธอเป็นในๆแล้วตรัสบอกแก่เธอเป็นในๆแล้ว แสดงนิมิตโอภาสคือบอกแก่เธอเป็นในๆแล้วไม่ใช่เฉพาะแต่ในที่นี้อย่างเดียวเราบอกเธอถ้าเธอนั้นทูลอาราธนาขอร้องให้เรามีชีวิตอยู่ เราจะขัดเธอ2 ครั้งครั้งที่3เราจะรับคำอาราธนาของเธอแต่เธอนั้นไม่ได้บอกเราไม่ได้ทูลนิมนต์เราเลยเราบอกเธอเป็นในๆแล้วที่เมืองราชคฤห์ แสดงนิมิตโอภาสบอกเธอเป็นในๆ10 ครั้ง มาที่เมืองไวสาลีนี้ ถึง6 ครั้งและณสถานที่ตรงนี้เราเพิ่งบอกเธอเมื่อกี้นี้แต่เธอไม่ทูลอาราธนาให้เรามีชีวิตอยู่เป็นความผิดของเธออานนท์อย่าเลยสิ่งที่เราตถาคตคลายแล้วสิ่งที่เราตถาคต เรียกว่าคลายออกแล้วสิ่งที่เราตถาคตละแล้วจะให้เราตถาคตหยิบขึ้นมายกขึ้นมาอีกเป็นไปไม่ได้การเข้าสู่ดับขันธปรินิพพานเป็นบรมสุขอันเยี่ยม ดัดแก่พระอานนท์บอกแก่พระอานนท์พระอานนท์เสียใจเศร้าใจนี่สถานที่ตรงนี้อยู่เป็นสถานที่ที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้มาปลงอายุสังขารนั่นเองเป็นการบอกว่าอีก3 เดือนข้างหน้าพระองค์จะดับขันธปรินิพพานนั่นเองฉะนั้นเราทุกคนทุกท่านที่เดินทางมาณสถานที่ตรงนี้ บางครั้งโยมบางที บางคนก็รู้ ว่าเราจะสิ้นลมหายใจในช่วงไหนเดือนไหนเวลาไหนบางคนบางท่านรู้บอกลูกบอกหลานแต่บางคนบางท่านใคร นั้น น้อยคนมากนี่ที่จะรู้เมื่อเราไม่รู้สิ่งที่เราควรที่จะไม่ประมาทก็คือความดีตรงนี้เป็นสถานที่ที่เตือนเราได้ดีมากเลยเตือนว่าสิ่งไหนที่เรายังไม่กระทำสิ่งไหนที่เรายังไม่ทำนะความดีที่เรายังไม่พอที่ยังทำไม่พอเราก็ควรที่จะรีบเร่งทำคุณงามความดีสร้างคุณงามความดีให้มากต่อไปเราจะไม่มีโอกาสหมดโอกาสแล้วเมื่อชีวิตของเราดับไปแล้วหมดโอกาสนะพุทธเจ้ามาสอนเราตรงนี้ว่าอย่าประมาทนะลูกๆนะสิ่งไหนที่เรายังไม่ทำสิ่งไหนที่ยังไม่พฤติจงประพฤติจงปฏิบัติให้เต็มเมื่อเราล่วงลับไปแล้วความดีตรงนี้แหละจะเป็นสิ่งที่ลูกหลานหรือเราผู้คนจะจารึกจะจำเราว่าโอ้คุณพ่อคุณแม่หรือ สิ่งที่ลูกหลานได้เห็นปู่ย่าตายายของเราได้สร้างความดีว่าได้ทำความดีจดจำเหมือนพระพุทธเจ้าของเราถึงพระองค์จะปรินิพพานไปตั้ง 2,569 ปีมาก็ตามแต่ผู้คนยังจารึกยังจดจำความดีของพระองค์นั่นเองต่อจากนี้ไปเราทุกคนทุกท่านจะได้ร่วมกันประทักษิณรอบประวานเจดีย์ตรงนี้สัก3 รอบทุกคนทุกท่านได้ สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพร้อมกันอ่ะเดี๋ยวเราจะ
เอาเป็นรอบ
ชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ กังจัตตาริปุริสยุคานิอาตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนยโยปาหุนยโย ทักขินยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญะเกตังโลกัสสา ติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต